พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับอัมพิการิต้านะคะอัมพิการิต้าสปิริต พลังรักจากจักรวาลนะคะโดยพระเมตตาจากจักรวาลพระผู้สร้างพระผู้บันดาลพระผู้มอบพลังชีวิตนะคะธรรมะธรรมชาติให้กับพวกเรานะคะ ก็ ต่อ ด้วย episode ที่3นะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะก็อย่าลืมติดตามกันที่ episode ที่1ที่2นะคะยุคสมัยพระเวทแล้วก็สมัยพราหมณ์นะคะแล้วก็ episode นี้ก็มาถึงสมัยฮินดูเก่านะคะก็ย้อนไปอีกนะสมัยฮินดูเก่าก็เป็นต้นกำเนิดของศาสนาได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาเล่ากันเป็นฉากๆตอนๆไปเลยนะคะขอบคุณแหล่งที่มาด้วยนะคะซึ่งสมัยนี้เป็นสมัยที่ จุดกำเนิดของปรัชญาซึ่งถือได้ว่าเป็นแก่นแท้ของศาสนาพราหมณ์เลยทีเดียวนะซึ่งพราหมณาจารย์ทั้งหลายเป็นผู้คิดขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้เองที่ลัทธิศาสนาซึ่งมีชื่อเดิมว่าศาสนาพราหมณ์ได้กลายมาเป็นศาสนาฮินดูนะเมื่อก่อนเป็นชื่อศาสนาพราหมณ์แล้วก็ได้เปลี่ยนนะคะมาเป็นศาสนาฮินดูซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับผลงานของบรรดาพราหมณาจารย์สมัยนี้มีดังนี้นะคะแล้ว ก็คือมีการกำหนดความสำคัญของเทพเจ้าต่างๆกันไว้ ตามความนิยมของ ในยุคของสังคม อดีตนั้นมานะคะแล้วก็พราหมณาจารย์ทั้งหลาย ก็จะร่วมมือกันในการปรับปรุงลัทธิศาสนาของตน เพื่อให้ได้รับความนิยมจากประชาชนและก็ช่วยกันเผยแผ่ออกไปในอย่างกว้างขวางนะคะอะไร ก็คือเผยแผ่ศาสนาไปอย่างกว้างขวางนั่นเองนะ สถานศึกษาของนักบวชพราหมณ์ก็ได้รับความพัฒนา ให้มีความเจริญขึ้นมากยิ่งขึ้นศูนย์กลางสำคัญที่จะอยู่ที่ตักศิลาซึ่งเป็นชุมชนของบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายที่เรียกว่า ทิสาปาติโมกข์ นะคะก็จะมีการปรับปรุงปรัชญาและแนวคิดมากมายนะคะซึ่งปรัชญานั้นจะเพิ่มเติมคำอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของพราหมณ์ไว้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อธิบายว่าพระเจ้าที่แท้จริงมีแต่พระพรหมเพียงองค์เดียวเท่านั้น พรหมเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ แต่ก็ไม่อาจจะมองเห็นด้วยตานะคะมนุษย์ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน ภพชาติสภาพต่างๆกันเพราะกรรมเก่าซึ่งหมายถึงการกระทำทั้งดีและชั่ววงเล็บ พรหมเป็นศูนย์รวมและเป็นต้นกำเนิดแห่งวิญญาณทั้งปวงสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ล้วนถือว่าเป็นต้นกำเนิดจาก พรหมนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องเล่าสมัยฮินดูเก่านะคะ ต้องฟังตอนต่อไปจนจบนะคะ เราก็จะเข้าใจถึงแก่นแท้ของศาสนาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อันนี้เล่าเป็นเรื่องจากประวัตินะคะ แหล่งที่มานะ จึงมีวิญญาณที่แบ่งแยกออกมาจากพรหมสิงสถิตอยู่ วิญญาณทุกดวงที่แยกออกมาจากพรหมนั้นอาจเข้าสิงสถิตในร่างขององค์เทพเทวดามนุษย์สัตว์หรือพืชก็ได้ทุกครั้งที่ร่างเดิมแตกดับจากสภาพใดสภาพหนึ่งไปอุบัติขึ้นในร่างใหม่ ซึ่งเรียกว่าภพหรือชาติหนึ่ง ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตามนะคะ จะต้องผจญอยู่กับความทุกข์เรื่อยไป เมื่อไหร่ที่วิญญาณเราหลุดออกจากสภาวะเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่าโมกขะนั่นเอง วิญญาณดวงนั้นจะกลับไปรวมกับพรหมเช่นเดิม ว้าว ผู้ใดยุติการกระทำดังทั้งกรรมดีและกรรมชั่วผู้นั้นย่อมหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายวัฏสงสารนั่นเอง โลกที่พรหมสร้าง โลกที่พระพรหมสร้างขึ้นมามีกำหนดอายุไข เมื่อครบกำหนดอายุไขแล้วจะมีการสร้างโลกแล้วสร้างโลกใหม่ขึ้นมา ระยะเวลานับตั้งแต่การสร้างโลกจนถึงล้างโลก ซึ่งเรียกว่ากันหนึ่งกันกันแบ่งออกเป็น4ยุคนะคะ คือกลียุคแล้วก็เตตายุค ทราปรยุค และก็กลียุคนะคะ อันแรกก็คือกริตยุคนะคะ ขออภัยนะคะ แบ่งแยกเป็น4กัน ก็คือกริตยุค เตรตายุคนะคะ ตราปะระยุค และก็กลียุค ซึ่งทั้ง4ยุคนี้รวมกันเป็นมหายุค แต่ละยุคเวลาจะสั้นลงตามลำดับพร้อมกันนั้น พร้อมกับความดีงามของโลกก็จะลดลงตามลำดับได้เช่นกันนะคะ พร้อมกันนะคะ กำหนดการศึกษาภาพแบ่งบังคับก่อนจะศึกษานักบวชพราหมณ์นั้น จะทำพิธีเสกเป่ามนตราต่างๆ และคล้องนะคะ เส้นด้าย แล้วก็เป็นเส้นมงคลศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ซึ่งเรียกว่าสายธุรำเฉวียงเบ้า เฉวียงเบ้า พิธีนี้เรียกว่า ยัชโยปวิช ผู้ผ่านการทำเป็นภาษาแบบสมัยก่อนๆเนาะนะคะ ผู้ผ่านการทำพิธีดังกล่าวแล้ว ถือว่าเป็นผู้เกิดใหม่อีกครั้ง เรียกว่าทวิตนั่นเองนะคะ นี่คือเป็นตำนานเล่าของสมัยฮินดูเก่านะคะ เป็นกำเนิดของพระพรหมนะคะ แล้วก็การกำเนิดเวียนว่ายตายเกิดภพชาติของมนุษย์นะคะ ที่มีต่อ พระพรหมาแล้วก็พระผู้สร้างนะคะจักรวาลได้เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นสมัยอุปนิษัทนะคะซึ่งเป็นสมัยแห่งความพยายามคิดค้นเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นจากสภาวะเวียนว่ายตายเกิด มีเจ้าลัทธิที่มีความเชื่อแตกต่างกันไปนะคะก็จะเป็น พวกที่เชื่อมผลแห่งญาณซึ่งเป็นความรู้แจ้งนั่นเองก็ผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็เข้าถึงฌานบารมีก็จะรู้แจ้งนะคะแล้วก็พวกที่สองก็จะเป็นเชื่อผลของการกระทำพิธีนะคะการพลีชีพหรือบูชายัญถวายแด่พระเจ้า และพวกที่เชื่อของการบำเพ็ญตบะ แบบทรมานกายและจิตใจนะคะพวกที่เชื่อสิ่งเหล่านี้ ก็จะ ที่เชื่อสิ่งที่เป็นรูปธรรมทั้งปวง คืออุปสรรคสกัดกั้นไม่ให้จิตเข้าถึงจุดหมายซึ่งเป็นนามธรรม และเชื่อว่าการหลุดพ้นจากสภาวะการเวียนว่ายตายเกิดนั้น ต้องปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ สมัยนั้นพราหมณ์ได้สร้างคัมภีร์อุปนิวัตด้วยการลัทธิปรมัตปรมันและก็หลักของโมกษะขึ้นคัมภีร์อุปนิสัยที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น ได้ใช้เป็นตำราเรียนภาคสุดท้ายสำหรับนักบวชพราหมณ์ต่อจากพระเวทคัมภีร์อุปนิษัทซึ่งมีชื่อว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเวทานตะแปลว่าที่สุดแห่งพระเวทนั่นเองนะคะ ก็ episode นี้นะคะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ติดตาม episode ที่ 4 ตอนต่อไปนะคะ เรื่อยๆนะ ซึ่งเป็นความเป็นมาของศาสนาและก็การกำเนิดของโลก การกำเนิดของทุกสรรพสิ่งแห่งพระผู้สร้างขององค์พระพรหมา แล้วก็จะตามมาโดยพระศิวะนะคะ พระผู้ มอบพลังชีวิตแล้วก็ทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายเมื่อใดที่ โลกเกิดกลียุคนะคะ พระศิวะก็จะลงมาทำลายล้าง ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวริต้าขอจบสังเขปใน episode นี้นะคะ ไว้เท่านี้นะคะ ก็ ขอให้รับฟังรับชมกันนะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ ใน สิ่งที่เขาบันทึกไว้เนาะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ มันเป็นล้วนเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นเรื่องราวเป็นพลังงานที่ดีมากๆค่ะริตาได้เล่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกชอบ แล้วก็เอามาส่ง ให้กับทุกคนได้รับฟังรับชมกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรกันได้นะคะ ขอบคุณ จักรวาลนะคะ ขอบคุณเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ขอบคุณสติมหาปัญญาญาณนะคะ ที่พระเจ้าบันดาลให้กับข้าพเจ้าแล้วก็ทุกคนด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ ทุกท่านนะคะ ทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตนะคะ โอกาสใหม่นะคะ เจอกันใน episode ที่ 4 นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะอัมพิการิตา Spirit Guide พลังรักจากจักรวาลนะคะ Thank you universe Thank you.